ในวิดีโอกล้องวงจรปิด ผู้หญิงคนหนึ่งเดินถือถุงขยะใบใหญ่ ทิ้งรอยแดงไว้ตามทางเดิน ค่ำคืนนี้เธอเดินวนไปทิ้งขยะถึง 9 ครั้ง สิ่งของในถุงที่เธอทิ้งคืออะไรกันแน่ เจ้าหน้าที่สุขาภิบาลเอาถุงออกมาเปิดดู ปรากฏว่าข้างในคือเศษชิ้นส่วนจำนวนมาก หญิงชราที่ดูไม่มีพิษภัยคนนี้ผ่านชีวิตแบบไหนมากันแน่ เพราะเหตุใดถึงได้ก่อคดีอุกฉกรรจ์เช่นนี้ในวัย 68 ปี สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการสำนักสืบลับ วันนี้จะมาเล่าคดีคุณยายเดอะริปเปอร์ชาวรัสเซีย หญิงชราผู้อ่อนโยนใจดีคนหนึ่ง ถูกชาวรัสเซียขนานนามว่าเป็นคุณยายเดอะริปเปอร์ด้วยความเหี้ยมโหด การแสดงที่แนบเนียน และการใช้อาวุธมีคมอย่างช่ำชองของเธอ นอกจากนี้ยังถูกตั้งฉายาว่าเป็นปีศาจบาบายาก้า แม่มดกินคนในนิทานพื้นบ้านของชาวสลาฟ แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นหญิงชราแบบไหนกันนะ ที่สามารถผสมผสานแจ็คเดอะริปเปอร์กับปีศาจแม่มดบาบายาก้าเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เธอก็คือทามาราซัมโซโนวาตัวเอกของเราในวันนี้นั่นเอง เรื่องราวของเราในวันนี้เกิดขึ้นที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของรัสเซีย ใกล้กับอ่าวฟินแลนด์ ในฐานะศูนย์กลางทางวัฒนธรรมเศรษฐกิจ และการคมนาคมขนส่งของประเทศ เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กดึงดูดผู้คนมากกว่า 5 ล้านคนให้มาตั้งถิ่นฐานที่นี่ เพียงแต่ไม่มีใครคาดคิดได้ว่าคดีหนึ่งในปี 2015 จะทำให้เมืองนี้กลายเป็นเมืองที่มีการค้นหายอดนิยมอันดับหนึ่งในทันที วันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคม ปี 2015 หนุ่มสาวคู่หนึ่งกำลังจูงสุนัขเดินเล่น ขณะที่เดินผ่านสระน้ำ จู่ๆสุนัขของพวกเขาก็วิ่งเข้าไปในพงหญ้า ดึงลากยังไงก็ไม่ยอมกลับมา คู่รักที่สงสัยคู่นี้ตัดสินใจเดินไปดู ก็เห็นว่าสุนัขของพวกเธอเดินวนไปมารอบๆม่านห้องน้ำที่ขยุมเป็นก้อน ซึ่งดูเหมือนห่อหุ้มอะไรบางอย่างอยู่ และคลับคล้ายคลับคลาจะได้กลิ่นเหม็นเปรี้ยวจางๆอีกด้วย หลังจากที่พวกเขาค่อยๆเปิดม่านนั้นออก สิ่งที่เห็นคือลำตัวของมนุษย์ ด้วยความตกใจทั้งสองรีบโทรแจ้งตำรวจในทันที หลังตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ พบว่าลำตัวส่วนนี้เป็นของหญิงสูงวัย เนื่องจากมีเพียงส่วนเดียวเท่านั้น ตำรวจยังไม่อาจระบุตัวหญิงคนดังกล่าวได้ เพื่อค้นหาเหยื่อลึกลับรายนี้ ตำรวจเริ่มดำเนินการเยี่ยมบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงทีละหลัง พวกเขาถามเพื่อนบ้านแถวนั้นว่า ช่วงนี้มีหญิงสูงอายุคนใดหายไปหรือไม่ เคยเห็นบุคคลหรือพฤติกรรมที่น่าสงสัยบ้างหรือไม่ ไม่นานผู้อยู่อาศัยในบริเวณใกล้เคียงคนหนึ่ง บอกว่าเธอเห็นคนทิ้งขยะแถวๆนี้ในตอนรุ่งสางเมื่อหลายวันก่อน และหญิงชราที่ชื่อวาเลนติน่าก็ไม่ปรากฏตัวมาหลายวันแล้ว จากเงื่อนงำนี้ตำรวจพบอพาร์ตเมนต์ที่หญิงชราวาเลนติน่าอาศัยอยู่ หลังจากเคาะประตู พวกเขาประหลาดใจที่พบว่า ผู้ที่เปิดประตูกลับไม่ใช่วาเลนติน่าแต่เป็นตัวเอกของเรา ทามาร่าซัมโซโนวาซึ่งอายุ 68 ปีแล้ว เมื่อเผชิญกับการซักถามของตำรวจ ทามาร่ากล่าวว่า ตนกับวาเลนติน่าเป็นเพื่อนกัน พวกเธอสองคนอาศัยอยู่ที่นี่มากกว่า 4 เดือนแล้ว แต่วาเลนติน่าไม่เคยกลับบ้านเลย หลังจากออกไปข้างนอกเมื่อไม่กี่วันก่อน เจ้าหน้าที่ถามทามาร่าว่า ขอตรวจสอบอพาร์ตเมนต์ได้หรือไม่ ทามาร่าตอบตกลงอย่างง่ายดาย ถึงแม้ว่าอพาร์ตเมนต์จะรกมาก แต่ไม่นานเจ้าหน้าที่ก็สังเกตเห็นว่าม่านอาบน้ำในห้องน้ำหายไป และยังคงมีร่องรอยสีแดงติดอยู่ที่ผนัง เมื่อเผชิญกับการซักถามของตำรวจ ทามาร่าไม่ปิดบังความจริงที่ว่าเธอเป็นอาชญากรอีกต่อไป เธอบอกว่าวาเลนติน่าทำร้ายเธอในวันนั้น เธอทำร้ายวาเลนติน่าโดยไม่ได้ตั้งใจเพื่อป้องกันตัว จากนั้นก็ถูกนำตัวกลับไปที่สถานีตำรวจ หลังจากเข้ารับการสอบสวน ไม่นานทามาร่าก็เล่าเรื่องในอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง เธอบอกว่าก่อนที่ตนจะย้ายมาอยู่ที่นี่ เคยอยู่ตัวคนเดียว แต่อพาร์ตเมนต์ของทามาร่าไม่เคยได้รับการซ่อมแซมมานานเกินไป เมื่อ 4 เดือนก่อน ทางอพาร์ตเมนต์ต้องการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด เธอจึงต้องย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ของตน และที่พักเป็นการชั่วคราว ในเวลานี้ด้วยการแนะนำของเพื่อน ทามาร่าจึงได้รู้จักกับวาเลนติน่าวัย 79 ปี วาเลนติน่าเป็นหญิงชราที่อยู่คนเดียว อาศัยอยู่บนถนนเดียวกับทามาร่า เธอตกลงที่จะให้ทามาร่าย้ายมาอยู่ด้วยกัน โดยไม่ต้องเสียค่าเช่า แต่เงื่อนไขคือทามาร่าต้องดูแลวาเลนติน่าที่สูงวัยและขี้โรคในด้านชีวิตประจำวัน ทามาร่าตกลงอย่างง่ายดายและย้ายเข้าไปอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าในวันต่อๆมาทั้งสองค่อยๆมีความแตกต่างมากขึ้นเรื่อยๆในการใช้ชีวิต พวกเธอมักทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กน้อย เวลาทะเลาะกันหนักๆ หลายครั้งที่วาเลนติน่าขอให้ทามาร่าออกไปทันที บอกว่าตนเองไม่อาจทนอยู่กับเธอได้ แต่ทามาร่ามักจะหาเหตุผลต่างๆนานาเพื่อที่จะอยู่ต่อ 4 เดือนหลังจากย้ายเข้ามา ทามาร่าบอกว่าตนกับวาเลนติน่ามีปากเสียงกันอีกครั้ง คราวนี้ทั้งสองทะเลาะกันว่าใครจะเป็นคนล้างจาน ไม่มีใครยอมล้างจาน และไม่มีใครยอมใคร จนสุดท้ายวาเลนติน่าก็ขอให้ทามาร่าออกจากบ้านของเธอไปอีก เมื่อคิดว่าตนอาจถูกเตะโด่งออกไปก็ได้ ทามาร่าก็เลยตัดสินใจส่งวาเลนติน่าขึ้นสวรรค์ก่อนกำหนด วันที่ 24 กรกฎาคม ปี 2015 ซึ่งก็คือ 3 วันก่อนที่คู่รักจูงสุนัขเดินเล่นพบร่างวาเลนติน่า ทามาร่ามาที่ร้านขายยาใกล้บ้าน เธอหลอกเภสัชกรจนซื้อฟีนาซิแพมมาได้กล่องหนึ่ง มันคือยารักษาอาการป่วยทางจิตที่มีฤทธิ์ระงับปวดและทำให้สงบ ระหว่างทางกลับบ้าน ทามาร่ายังแวะซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อสลัดรัสเซียจานโปรดของวาเลนติน่าอีกด้วย หลังจากกลับถึงบ้านทามาร่าบดยาทั้งกล่องที่มีอยู่ราว 50 แคปซูล ใส่ลงไปผสมในจานสลัด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะทามาร่าใส่เครื่องปรุงเยอะมากจนกลบกลิ่นยา หรือว่าการรับรสของวาเลนติน่าไม่ดีถึงได้ชิมไม่ออก สรุปคือในมื้อค่ำเธอกินสลัดจนหมด วันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นเวลาราวตี 2ของวันที่ 25 ทามาร่าบอกว่าเธอลุกไปดูวาเลนติน่า เมื่อเปิดไฟ เธอพบวาเลนติน่าวัย 79 ปี นอนแน่นิ่งไม่ไหวติง อยู่บนพื้นห้องนั่งเล่น เพียงแต่วาเลนติน่าในตอนนี้ยังคงหายใจรวยรินอยู่ เธออยู่ในสภาพสลบไสลหลังจากที่กินยาเข้าไปปริมาณมาก เมื่อทามาร่าเห็นเช่นนี้ ก็เข้าไปหยิบอาวุธมีคมในห้องครัวมา2เล่ม และค้นเอาเลื่อยเหล็กที่ยืมมาจากเพื่อนบ้านมาด้วย เพื่อลงมือกับวาเลนติน่าอย่างโหดเหี้ยม หลังจากที่แยกเธอออกเป็นส่วนๆ ทามาร่าก็หาหม้อตุ๋นมาใบหนึ่ง เธอบอกว่าสาเหตุที่ทำเช่นนี้ก็เพื่อทำลายรอยนิ้วมือและรูปลักษณ์ภายนอก เป็นการปกปิดตัวตนของเหยื่อ ในตอนแรกเจ้าหน้าที่สอบสวนไม่เชื่อเรื่องราวของทามาร่า แต่ในไม่ช้าภาพกล้องวงจรปิดในอาคารก็ตรงกับคำให้การของทามาร่าทุกประการ จากกล้องวงจรปิดพบว่าเมื่อเวลาตี 2:21 นาทีของวันที่ 25 กรกฎาคม ทามาร่าเดินออกจากอาคารพร้อมถุงขยะที่ดูหนักอึ้งตรงโถงทางเดิน 10 นาทีต่อมาเธอกลับมาที่อพาร์ตเมนต์มือเปล่า ไม่นานหลังจากนั้นเธอก็ลงไปชั้นล่างอีกครั้ง พร้อมถุงขยะใบใหญ่ ทามาร่าเดินกลับไปกลับมาเพื่อทิ้งขยะแบบนี้ 9 ครั้ง และมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ถือหม้อตุ๋นในบ้านโดยตรง สงสัยถุงในบ้านคงจะมีไม่พอ แล้วหญิงชราที่ดูเหมือนไร้พิษสงผู้นี้ผ่านชีวิตแบบไหนมากันแน่ เพราะเหตุใดถึงได้ก่อคดีอุกฉกรรจ์เช่นนี้ในวัย 68 ปี เพื่ออธิบายปัญหานี้เราต้องย้อนเวลากลับไปยัง 2 ปีหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลง ซึ่งก็คือปี 1947 ทามาร่า ซัมโซโนวาตัวเอกของเราเกิดเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 2490 ในเมืองเล็กๆ ชื่ออูซู หลังจากจบม.ปลาย ทามาร่าได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยภาษาศาสตร์แห่งรัฐรัสเซียในกรุงมอสโก ในช่วงทศวรรษที่ 1960 นักศึกษาอย่างเธออันที่จริงยังมีไม่มากนัก หลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัย ทามาร่าย้ายจากมอสโกไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก และที่นี่เองเธอได้พบกับสามีอเล็กเซย์ ซัมโซนอฟ ในปี 1971 ทามาร่าวัย 24 ปี แต่งงานและอยู่กินกับสามีที่ถนนดิมิโทรวาหมายเลข 4 ในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก นี่คืออาคารอพาร์ตเมนต์ที่ค่อนข้างใหญ่และค่อนข้างเก่า อเล็กเซย์สามีของทามาร่าทำงานที่อู่ซ่อมรถในท้องที่ ส่วนทามาร่าได้งานในบริษัทท่องเที่ยวอย่างรวดเร็ว ด้วยวุฒิการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยของเธอ หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็ย้ายไปทำงานที่โรงแรมแกรนด์ยุโรป โรงแรมแห่งนี้เป็นหนึ่งในโรงแรมที่หรูหราที่สุดของยุโรปในศตวรรษที่ 19 คนดังหลายคนอาทิไซคอฟสกี้ ดีบาซี่ ต่างก็เคยมาเข้าพักที่โรงแรมแห่งนี้แล้วทั้งนั้น ปัจจุบันยังคงเปิดให้บริการ ถ้ามีโอกาสคุณสามารถไปสัมผัสกันได้ ทามาร่าทำงานในโรงแรมเป็นระยะเวลาค่อนข้างนาน จนกระทั่งเธออายุ 40 ถึงได้ลาออก จากนั้นทามาร่าก็เริ่มใช้ชีวิตหลังเกษียณ ทุกอย่างดูสงบไร้กังวล แต่ทว่าในปี 2000 ทามาร่าในวัย 53 ปี มายังสถานีตำรวจเพื่อแจ้งความการหายตัวไปของสามี ทามาร่าบอกกับตำรวจว่าช่วงนี้อเล็กเซย์เอาแต่ทะเลาะกับตนตลอด เป็นไปได้ว่าเขาจะมีชู้แล้วหนีไปกับชู้รัก หลังจากสืบสวนอยู่ระยะหนึ่ง ตำรวจไม่พบตัวอเล็กเซย์ เมื่อพิจารณาว่าทามาร่าแต่งงานกับเขามา 30 ปีแล้ว ตำรวจจึงไม่ได้สงสัยว่าทามาร่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของสามีของเธอ คดีก็เลยปิดไปแบบนี้ หลังจากที่ไม่มีสามีอยู่ด้วย ทามาร่าในวัย 53 รู้สึกว่าตนขาดแหล่งรายได้ ในขณะเดียวกันก็โดดเดี่ยวมาก เธอจึงคิดหาวิธี โดยแบ่งห้องในอพาร์ตเมนต์ของตัวเองให้คนอื่นเช่า ซึ่งเธอสามารถถือโอกาสพูดคุยกับผู้เช่าในระหว่างนั้นได้ด้วย ฤดูร้อนปี 2001 ทามาร่าได้ผู้เช่าที่ชื่อวลาดิเมียร์ เมื่อเวลาผ่านไป ทามาร่ากับวลาดิเมียร์ที่อ่อนกว่าไม่กี่ปี ก็ค่อยๆตกหลุมรักกัน และพัฒนาความสัมพันธ์แบบคู่รัก แต่มันก็อยู่ได้ไม่นาน ไม่กี่เดือนหลังจากนั้น ทั้งสองก็ทะเลาะกันใหญ่โต แล้ววลาดิเมียร์ก็ย้ายออกไป ต่อมาในปี 2003 ทามาร่าได้พบกับเซียเกรผู้เช่ารายใหม่ เซียเกรวัย 44 ปี อายุน้อยกว่าทามาร่า 12 ปี แม้ว่าอายุจะห่างกันไม่น้อย แต่ก็เหมือนกับครั้งที่แล้ว ทามาร่ากับผู้เช่าได้พัฒนาความสัมพันธ์เป็นคู่รัก เพียงแต่ครั้งนี้หลังจากทั้งสองทะเลาะกันใหญ่โต ก็ไม่มีใครเคยเห็นเซียเกรอีกเลย ต่อจากนี้อพาร์ตเมนต์ของทามาร่าก็ดูเหมือนจะกลายเป็นรูปแบบที่ว่าผู้เช่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายที่อายุน้อยกว่าเธอหลายปี และหลังจากที่ติดต่อใกล้ชิดกับเธอแล้ว ผู้เช่าชายเหล่านี้ก็จะหายตัวไปอย่างกระทันหันทุกราย โดยไม่มีข้อยกเว้น และไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาไปอยู่ที่ไหน แน่นอนว่าผมไม่บอกพวกคุณก็ต้องเดาจุดจบของผู้เช่าเหล่านี้ได้ มารีนาครีเวนโกเพื่อนบ้านของทามาร่าได้บอกกับนักข่าวในภายหลังต่อมาว่า เธอรู้จักทามาร่ามา 15 ปีแล้ว เธอคิดเสมอว่าทามาร่าเป็นผู้หญิงแปลกมาก ตัวอย่างเช่น ทามาร่ามักจะสวมชุดคลุมออกไปข้างนอกด้วยเท้าเปล่า แม้กระทั่งในฤดูหนาวก็ไม่ยกเว้น ตัวอย่างเช่น ทามาร่ามักจะบอกผู้คนว่าตอนกลางวันมันอันตราย มีคนคิดบุกรุกบ้านของเธออยู่เสมอ เธอจึงรู้สึกปลอดภัยที่สุดในตอนกลางคืน ดังนั้นเธอจึงมีนิสัยที่จะไม่ออกไปข้างนอกในเวลากลางวัน และออกไปตอนกลางคืน มักจะออกไปทานอาหารมื้อค่ำคนเดียวกลางดึก และเดินเล่นอยู่ข้างนอกคนเดียว สิ่งที่มารีนากังวลมากที่สุดคือเลื่อยตัดโลหะที่ทามาร่าใช้ในขณะที่เกิดเหตุอันนั้น ซึ่งก็คืออันที่ยืมไปจากมารีนาผู้เป็นเพื่อนบ้าน ผมคิดว่าชาตินี้มารีนาคงไม่ทวงมันกลับคืนมาแล้วแหละ เจ้าของบ้านอย่างทามาร่าจะว่าไปก็คล้ายเจ้าของบ้านอย่างโดโรเทีย ข้อแตกต่างคือโดโรเทียไม่เพียงอยากได้เงิน แต่ยังอยากเอาชีวิตด้วย ส่วนทามาร่าคนนี้กลับยิ่งหนักข้อกว่า นอกจากอยากได้เงิน อยากเอาชีวิต แล้วยังอยากสุขสมอารมณ์รักด้วย เรียกได้ว่าสูบจนไม่เหลือ พฤติกรรมบ้าคลั่งของทามาร่ากินเวลานานนับ10 ปี จนกระทั่งถึงเหตุการณ์วาเลนติน่าในปี 2015 เธอจึงถูกจับในที่สุด วันที่ 29 กรกฎาคม ปี 2015 ซึ่งก็คือ 2 วันหลังจากพบร่างวาเลนติน่าข้างสระน้ำ ทามาร่าถูกนำตัวขึ้นศาล เมื่ออยู่ต่อหน้าสื่อมากมาย ทามาร่าไม่เพียงไม่สำนึกผิดต่อบาปที่ตัวเองก่อ ตรงกันข้ามกลับดูตื่นเต้นอย่างมาก เธอยิ้มแย้มคอยส่งจูบให้กับนักข่าว ราวกับว่าสื่อไม่ได้สัมภาษณ์นักโทษ แต่เป็นดาราดัง เธอกล่าวกับพวกนักข่าวว่า ฉันรู้ว่าพวกคุณจะมา มันทำให้ฉันอายมาก ฉันรู้สึกเขิน ตอนนี้รู้กันไปทั่วทั้งเมืองแล้ว ในการพิจารณาคดี ทามาร่าได้ให้ข่าวที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น เธอไม่เพียงยอมรับอย่างเปิดเผยว่าได้ทำร้ายวาเลนติน่า แต่ยังสมัครใจสารภาพเอง ในอาชญากรรมอื่นๆอีกหลายสิบคดีที่เธอก่อขึ้นในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา คดีของวาเลนติน่าเป็นแค่คดีสุดท้ายของเธอเท่านั้น ในศาลเธอกล่าวว่า ฉันเตรียมตัวสำหรับการขึ้นศาลในวันนี้มานานกว่าทศวรรษแล้ว ฉันก่ออาชญากรรมเหล่านี้โดยเจตนา ฉันไม่อาจใช้ชีวิตต่อไปได้ พอจบคดีสุดท้ายนี้ ชีวิตอาชญากรของฉันก็จบลงในที่สุด หลังจากการพิจารณาของศาล ตำรวจพาทามาร่ากลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของวาเลนติน่า ที่นั่นทามาร่าใช้หุ่นพลาสติกที่ตำรวจจัดหาให้ บรรยายว่าตนเองยืมเลื่อยจากเพื่อนบ้านอย่างไร วางยาวาเลนติน่าหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วเอาไปทิ้งตามสถานที่ต่างๆอย่างไร ตามเบาะแสที่ทามาร่าให้ไว้ ตำรวจพบชิ้นส่วนหนึ่งของวาเลนติน่า แต่สิ่งที่แปลกคือ หลังจากผลการตรวจทางนิติเวชพบว่าปอดของวาเลนติน่าหายไป ในอพาร์ตเมนต์ของวาเลนติน่าพูดได้ว่ารกมาก ตำรวจพบหนังสือโหราศาสตร์มนต์ดำหลายเล่มบนโต๊ะในห้องนั่งเล่น หลายบทในหนังสือไสยศาสตร์เหล่านี้กล่าวถึงความคิดเรื่องโชคลางที่น่ากลัว นั่นก็คือกินสิ่งไหนก็จะไปเสริมสิ่งนั้น ทามาร่ามีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ จึงจินตนาการได้ไม่ยากว่าเธออาจจะสนใจปอดของเหยื่อตามคำอธิบายในหนังสือ ข้างๆหนังสือมนต์ดำเหล่านี้ยังมีสมุดไดอารี่เล่มหนึ่ง หลังจากเปิดออกข้างในคือสไตล์การเขียนไดอารี่ของทามาร่า ด้วยภาษาอังกฤษ รัสเซียและเยอรมัน บางครั้งก็เป็นแค่เรื่องเล่า บางครั้งก็เหมือนบทกวีหรือเนื้อเพลง บางครั้งก็เป็นเพียงคำง่ายๆไม่กี่คำ ไดอารี่ไม่เพียงบันทึกความรู้สึกของเธอในขณะนั้น แต่ยังได้บันทึกการทำร้ายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ที่เธอก่อไว้กว่า 10 ครั้งอย่างละเอียดละออ ครั้งแรกสุดย้อนกลับไปในปี 2003 เธอเขียนไว้ในไดอารี่ว่า วันที่ 6 กันยายนปี 2003 ฉันทำร้ายโวโลเดีย ผู้เช่าของฉัน จับเขาใส่ถุงขยะหลังจากทำร้ายในห้องน้ำแล้วเอาไปทิ้งแถวแถวเขตเฟรนเชนสกี้ ถึงแม้จะไม่ได้เขียนนามสกุลของโวโลเดีย แต่ในไดอารี่ทามาร่าอธิบายรอยสักของเขาไว้อย่างละเอียด หลังจากตรวจสอบไฟล์ในปี 2003 ตำรวจก็พบร่างผู้เสียชีวิตเพศชาย ที่มีรอยสักตรงกับคำอธิบายในไดอารี่ของทามาร่าจริง ๆ สิ่งที่ทำให้ตำรวจยิ่งเชื่อว่าทามาร่าคือผู้กระทำความผิดก็คือ ในถุงที่พบศพปีนั้นยังพบกระดาษ 2-3 แผ่นที่ถูกฉีกออกจากหน้าหนังสืออีกด้วย แล้วหนังสือมนต์ดำที่พบในบ้านวาเลนติน่าก็มีบางแผ่นหายไปพอดี จากการเปรียบเทียบยืนยันว่ากระดาษเหล่านี้ถูกฉีกออกจากหนังสือมนต์ดำเล่มนี้จริงๆ เนื่องจากคดีนี้มีผลกระทบต่อสังคมอย่างมาก รัสเซียถึงกระทั่งส่งเจ้าหน้าที่พิเศษจากสภาสหพันธ์เพื่อช่วยตำรวจท้องที่ในการสืบสวน สภาสหพันธ์เป็นหน่วยสืบราชการลับ เช่นเดียวกับ FBI พวกเขาพบว่าบนร่างกายเหยื่อมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือโดนชำแหละทั้งหมด และเหยื่อทุกรายที่สามารถหาร่างเจอ ปอดของพวกเขาหายไป จากการสอบปากคำเพื่อนบ้านกับเพื่อนๆของทามาร่า เพื่อนบ้านที่ชื่อนาตาลีกล่าวว่า ตอนที่ทามาร่าพูดคุยกับตน หลายครั้งที่พูดถึงอังเดชิกาทิโลฆาตกรต่อเนื่อง เจ้าของฉายานักชำแหละแห่งรอสตอฟผู้ซึ่งฆาตกรรมเหยื่อ 53 ราย โดยไตร่ตรองไว้ก่อนในช่วงเวลา 12 ปี ระหว่างการสนทนาทามาร่าพูดอย่างตื่นเต้นว่าฆาตกรโรคจิตคนนี้เป็นไอดอลของตน ซึ่งผลลัพธ์ของการเทิดทูนก็คือ วิธีที่เธอชำแหละคนอื่นนั้น แทบจะเหมือนกับวิธีของชิกาทิโล จากการตรวจสอบประวัติการรักษาของทามาร่า ตำรวจพบว่าที่จริงแล้ว เธอถูกวินิจฉัยว่ามีอาการป่วยทางจิตหลายครั้ง เฉพาะที่ถูกบังคับให้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลก็ 3 ครั้ง ถึงแม้ทามาร่าจะยอมรับความผิด 13 กระทง แต่จากการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานเป็นเวลานาน ตำรวจสามารถระบุความผิดของเธอได้เพียง 11 กระทงเท่านั้น เหยื่อส่วนใหญ่เป็นผู้เช่าในอพาร์ตเมนต์ของเธอ นอกจากการฆาตกรรมที่ระบุได้ 11 รายแล้ว ตำรวจยังสงสัยอย่างมากว่าทามาร่าก่ออาชญากรรมอีก 10 คดี รวมถึงอเล็กเซย์สามีของเธอ และแม่ของอเล็กเซย์ซึ่งก็เป็นแม่สามีของเธอด้วย หรือแม้กระทั่งแม่ของตัวทามาร่าเอง บุคคลที่ใกล้ชิดกับทามาร่าเหล่านี้อยู่ดีๆก็หายตัวไปเช่นเดียวกับผู้เช่าของเธอ อันนาคาทาลีนาเพื่อนรักของเธอบอกกับตำรวจว่าทามาร่าเคยสารภาพกับเธอว่าตนเองได้ทำร้ายแม่สามี เมื่อแอนนาเกลี้ยกล่อมให้ทามาร่ามอบตัวทามาร่าแสดงแววตาดุร้ายทันทีและพูดข่มขู่อันนาว่าฉันจะหั่นเธอเป็นชิ้นๆแล้วโยนให้หมากินอย่ามาทำให้ฉันโกรธดีกว่าก่อนจะตัดสินโทษทามาร่าอัยการให้เธอทำการประเมินทางจิตเวชอย่างครอบคลุมผลลัพธ์คือทามาร่ามีอาการทางจิตเวชและมีบุคลิกภาพต่อต้านสังคมขั้นรุนแรงในการพิจารณาพิพากษาคดีของเธอผู้พิพากษาถามทามาร่าว่าคุณคิดว่าฉันควรตัดสินคุณด้วยโทษแบบไหนดีเธอพูดด้วยรอยยิ้มว่าท่านผู้พิพากษาตัดสินได้เลยยังไงซะฉันมีความผิดสมควรได้รับโทษ ในท้ายที่สุดผู้พิพากษาพิจารณาว่าทามาร่ามีปัญหาทางจิตขั้นรุนแรงในเดือนธันวาคมปี 2015 ตัดสินให้เธอเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจิตเวชอย่างไม่มีกำหนดทามาร่าหลังจากฟังคำตัดสินปรบมือและยิ้มอย่างยินดีในศาลแสดงความพอใจกับคำตัดสินของผู้พิพากษา อย่างไรก็ตามทามาร่าวัย 81 ปีก็ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาในโรงพยาบาล ก่อนที่เธอจะรับการพิจารณาคดีทางกฎหมายสำหรับปีศาจร้ายที่ฆ่าชีวิตคนโชคชะตาลงโทษเธอเบาเกินไปหรือเปล่าเรื่องราวของทามาร่าจบลงตรงนี้คุณมีความคิดเห็นยังไงต่อปีศาจบาบายาก้าที่แปลกประหลาดผู้นี้เชิญมาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ